พุทธังสรณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สรณัง คัจฉา มิ สังฆัง สรณัง คัจฉา มิ
หลวงพี่ยังบอกว่าถามอาจารย์อยู่
ครับหลวงพี่ครับ
ครับ
ครั้งแรกเลยเลยครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่ได้มาปิดทอง ซึ่งอานิสงส์นี่อาตมาก็คิดว่า สูงมากเพราะว่าอะไรขณะปิดทองเนี่ยเรารู้สึกปิติ ขนลุกเนี่ยตั้งแต่ศีรษะลงมาที่ขาเลย นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คิดว่า เป็นบุญเป็นบารมีในการที่ เราจะได้ทำบุญทางด้านนี้นะครับก็เป็นการปิติอย่างมาก ครับ
ผลบุญของการที่ได้ สร้างวัดซ่อมพระอะไรเงี้ยแต่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าไงครับ
ตามที่อาตมาได้ยินได้ฟังมานะครับว่าการซ่อมพระพุทธรูปเนี่ย ถ้าเราได้เกิดมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะมี ปัญญานะครับแล้วก็เข้าสู่กระแสพระนิพพานเนี่ยได้ง่าย และอีกอย่างหนึ่งอานิสงส์เนี่ยก็จะทำให้เป็นผู้มี รูปงามหรือว่ารูปเป็นทรัพย์ นะครับ และการซ่อมผิวพระก็ดีเนี่ยก็จะทำให้มีวรรณะผ่องใส ซึ่งอันนี้ก็เป็นอานิสงส์ผลบุญ ที่เราจะได้รับ ซึ่งก็จะเป็นมงคลแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่มนุษย์ต้องการ ในว่าจะเป็นของ รูปงามเกิดมาแล้วรูปงามผิวพรรณดีวรรณะผ่องใส แล้วก็จะทำให้เป็นบุคคลที่มีฐานะดีมีปัญญามากนะครับซึ่งอานิสงส์เนี่ยก็จะรวมกันหมดเลยเพราะฉะนั้นบุคคลใดที่ได้ทำมาดีแล้ว และสามารถที่จะ ทำได้นะครับอานิสงส์เนี่ยในชาตินี้และชาติหน้าเนี่ย มันก็จะทำให้ส่งผลเราเป็น ทรัพย์ทั้งภายในภายนอกเมื่อเกิดในชาติหน้าหรือว่าเรา ยังเวียนว่ายในเกิดในวัฏฏะสงสารถ้าเราได้เกิดมา เราก็จะได้พบพระพุทธศาสนา นะครับเราก็จะอยู่ในธรรม ในสัมมาปฏิบัติแล้วก็มีเกิดทั้ง เขาเรียกลูกเป็นทรัพย์มีปัญญามาก ทำให้มีกัลยาณมิตรอย่างญาติโยมที่มาทำกันวันเนี้ย อานิสงส์ผลบุญคือในอดีตชาติเราก็เคยร่วมบุญกันมาก่อนนะครับ พอในชาตินี้เราก็มาร่วมบุญกันอีกแล้วมาสร้างอานิสงส์ผลบุญนี้ ทุกคนก็จะได้ เป็นหมู่คณะปฏิบัติเป็นกัลยาณมิตรกัน ในการที่เราจะร่วมบุญร่วมบารมีนะครับ
อืม
แล้วก็จะช่วยส่งผลว่า เขาเรียกว่าเป็นผู้ดึงให้ หมู่ให้พวกเนี่ย ไปสู่กระแสพระนิพพานหรือว่าไปถึงซึ่งความพ้นทุกข์เราก็ค่อยๆสะสมบุญบารมีไป นะครับไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าเราสะสมไปเรื่อยๆพอน้ำ เต็มตุ่มแล้วมันก็จะย่อมล้นออกมาเองนะครับ ก็ขอโมทนาบุญกับโยมในการที่ทำในครั้งนี้ นะครับสาธุ
สาธุครับ ทีนี้ นมัสการหลวงพี่ครับ
ครับ
ผมลืมถามฉายานามฮะพี่หลวงพี่
ขอฉายาธรรมกันตะสีโล
ธรรมกันตสีโลหรือว่าชื่อว่าหลวงพี่
ครับ ภัทรชัย
ธนชัยนะครับ
ครับ
ทีนี้ผมก็อยากกลับเรียนถามว่า คนเราบางทีจะทำบุญเนี่ย บางคนทำแล้วก็ทำเลยบางคนจะอ้างนู่นอ้างนี่ไม่ว่างบ้างติดธุระอย่างงู้นอย่างนี้บ้างบางคนแบบตั้งใจทำแต่ไม่ได้ทำก็มีบางคนไม่ตั้งใจทำก็ได้ทำก็มี
ครับ ครับ
อันนี้มันขึ้นอยู่กับเพราะทุกอย่างไม่มีความบังเอิญใช่ไหมหลวงพ่อ มันเกิดจากอะไรครับ
คือ อันนี้ตามความเข้าใจของอาตมานะครับก็
ครับ
ในการที่อาตมาพอจะศึกษามานะครับการที่ ญาติโยมตั้งใจจะมาทำบุญแล้วก็มีเหตุที่จะไม่ได้ทำ
รถเสียบ้าง
ครับ
อย่างงู้นอย่างนี้ผิดวัดบ้างนี่
คืออันนี้เหตุโดยแล้วมันก็จะเป็นถ้าเราก็จะบอกว่ามันเป็นเรื่องของกรรม
อืม
กรรมคืออะไรกรรมก็คือในอดีตที่เราทำมาไว้นะครับแล้วก็ กรรมนั้นน่ะส่งผลให้เราที่ไม่สามารถที่จะทำได้เจตนาตามมุ่งหวังของเราได้ กรรมนี้
อื ม
ซึ่งคำว่ากรรมมีเจตนาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าบุพกรรมในอดีตเราทำอะไรไว้บ้าง
อืม
เมื่อเราทำไว้แล้วกรรมนั้นส่งผลหรือเจ้ากรรมนายเวรส่งผล
อืม
เพราะว่าอะไรคือกรรมที่เราทำไว้แล้วเราก็มีเจ้ากรรมนายเวรของเราหรือว่าผลของกรรมนั้นเนี่ย บางที เราอยากที่จะทำบุญ เราก็ไม่มีโอกาสได้ทำบุญมันก็จะมีเหตุผลต่างๆนานาอย่างเช่นที่โยมคิดว่า ไม่มีเวลาบ้าง ไปแล้วก็ไม่เจอวัดบ้างไม่เจอหลวงพ่อบ้าง
ใช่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 
นะครับอันนี้มันเป็นบุพกรรมทั้งนั้น
อืม
บางคนเนี่ยก็มาเขาเรียกเลยนะน้อยใจ ต่อว่า ต่อโชคชะตา โยมบางคนตั้งใจไปทอดกฐินก็ไปไม่ถึงวัด
อืม
หรือบางคนทอดเสร็จมาแล้วขากลับบ้านก็กลับไม่ถึงบ้านแล้วก็มาบอกว่าเนี่ยทำไมทำบุญแล้วถึงจะต้องประสบเคราะห์ประสบกรรม คือเราก็ต้องมาดูว่าบุญก็ส่วนบุญกรรมก็ส่วนกรรม
อืม
ถ้ากรรมของเราเนี่ยมันถึงเวลาของมันเองแล้วบุญที่เราทำเนี่ยมันยังไม่มากพอที่จะเปลี่ยนแปลงผลของกรรมนั้นหรือว่ายืดระยะเวลาของกรรมนั้นออกไปเนี่ย มันก็จะต้องเกิดอยู่ดี
อืม
เพราะมันมีหลายๆเรื่องโยมก็จะเห็นว่ามันก็ แม้แต่พระพุทธเจ้าพระองค์เองก็ยังไม่สามารถที่จะพ้นวิบากกรรม ตอนที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้วเนี่ยก็ยังมีมารผจญเยอะแยะก็ยังเป็นวิบากกรรมก็เป็นเศษกรรม เพราะฉะนั้นในการทำบุญต่างๆเนี่ยถ้าจะเอาเข้าใจง่ายๆบางสิ่งบางอย่างคือเราก็ต้องทวนกระแสกรรมอย่างเช่นเราจะตั้งใจไปทำบุญแต่ มีคนมาชวนไม่ให้ไปมีชวนไปทำธุระมีชวนไปเที่ยว หรือว่ามีเรื่องงานสำคัญเร่งด่วน อันเนี้ยมันก็เป็นบุพกรรมทั้งนั้นแต่ถ้าเรามุ่งมั่นที่จะทวนกระแสกรรมเราก็ ต้องไปให้สำเร็จเพราะว่าอะไรการสร้างบุญเนี่ยมันเป็นความตั้งใจตั้งแต่ เบื้องต้นท่ามกลางและเบื้องสุด เพราะเราตั้งใจจะทำแล้วแล้วเราก็ไปทำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็โมทนาแล้วก็อุทิศบุญกุศลอันนั้นก็คือสำเร็จบุญสำเร็จประโยชน์เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยกระแสกรรมต่างๆและเจ้ากรรมนายเวรที่เรามองเห็นมองไม่เห็นเนี่ยก็จะมาคอยขัดขวางเรา
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาโยมมีอุปสรรคในชีวิตมากเราก็ไม่ต้องไปท้อถอย เพราะว่าอะไรเราก็คิดว่าเอ้ยมันเป็นกระแสกรรมของเรา ในอดีต ชาติก็ได้หรือในปัจจุบันก็ได้ที่เราไปทำไว้เนี่ยมันมีส่งผลให้เราเป็นแบบนี้พอส่งผลแล้วเราก็ยอมรับมันแล้วเราก็แก้ปัญหาไป เพราะเวลามันก็จะแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้
อืม
อันนี้เราไม่ต้องไปกังวลกับมัน
คือ
นะครับ
ทำบุญเพื่อ ไม่ได้ลบกรรมแต่เพื่อยืดระยะเวลากรรม ให้มาถึงเราช้าลงใช่ไหมฮะแต่กรรมก็ยังอยู่
ใช่ใช่ ยังอยู่
แล้วก็คอยจ้องที่จะทำร้ายเราตลอดเวลาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายอะไรก็ตามเนี่ย
ใช่ นอกจากว่าเขาอโหสิกรรม
อ๋อ
สมมุติว่าโยมเนี่ยเป็นเจ้าหนี้ นะครับแล้วอาตมาเนี่ยไปยืมเงินโยมสมมุตินะ แต่อาตมาก็ไม่มีเงินคืนนะ
อืม
โยมก็มาทวงอยู่ตลอดอันนี้ อาตมาก็ต้องใช้กรรมของอาตมา แต่ถ้าโยมบอกว่า ยกหนี้ให้
อื
ไม่ทวงแล้ว
ม
อันนี้มันก็ถือว่าจบกัน
อืม
เพราะฉะนั้นทำไมเราทำบุญแล้วจะต้องแผ่เมตตาอุทิศให้สรรพสัตว์ทั้งหลายและอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร เมื่อเขาได้รับความพึงพอใจแล้วเขาโหสิกรรมก็หยุด จองเวรอาฆาต
กรรมถือว่าก็จบสิ้นกันไป
ก็จบไปเพราะว่าเขาโหสิ จบกรรมก็เหมือนกับหนี้สินที่เราจบกันไป
อ๋อ
ก็คล้ายๆกัน นอกจากว่ากรรมเวรจะตามไม่ทันมีอยู่อย่างเดียวคือได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว
อืม
เพราะกรรมก็จะจบแล้วเพราะว่าไม่สามารถที่จะมาตามได้เพราะว่าหลุดพ้นในวัฏฏะสงสารแล้ว
ไม่เวียนว่ายตายเกิดแล้ว
ไม่เวียนว่ายตายเกิดแล้วตามความเข้าใจของอาตมาเป็นแบบนั้น
แต่ต้องปฏิบัติใช่ไหมต้องปฏิบัติตั้งใจตั้งจิตภาวนาอย่างสูง
ขอการปฏิบัติใช่ การปฏิบัติก็มีในตาม พระไตรปิฎกก็ต้องว่าไปถ้าโยมก็เป็นทานศีลภาวนา ส่วนลำดับขั้นการรักษาศีลเราก็ขอให้ได้ศีลห้า
อืม
การภาวนาเราก็เริ่มตั้งแต่มีสมาธิ การทำสมาธิแล้วก็พิจารณาในการพิจารณาสังขารร่างกายอันนี้ ในทางพระพุทธศาสนาก็มีสอนไว้เป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบทั้งหมด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราศึกษาตามขั้นตอนตามครูบาอาจารย์ว่าทุกคนก็สามารถไปพระนิพพานได้ จะช้าจะเร็วถ้าเรามุ่งไปแล้วเนี่ย จุดหมายก็ถึงอยู่ดี
อืม
จะช้าจะเร็วก็แล้วแต่โยมจะไปแวะเวียนที่ไหนบ้าง ถ้าโยมแวะเวียนเยอะไปจะไปเชียงใหม่ก็แวะเที่ยวตลอดทางก็อาจจะถึงช้าหน่อย
<laughs> อืม
แต่ถ้าเรามุ่งมั่นไปตรงเลยก็ถึงเร็วหน่อย
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ อาตมาก็คิดว่าญาติโยมหลายๆท่านที่ศึกษามาหรือครูบาอาจารย์ก็ได้บอกมาแล้ว ซึ่งอาตมาก็ยังเป็นพระพรรษาน้อยความรู้น้อย ถ้าอันไหนที่มันผิดหรือว่าไม่ถูกต้องก็ขออภัย เนาะอันนี้แต่ความเข้าใจของอาตมาก็จะเป็นแบบนี้ในการที่เราบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญบารมีแต่เราก็ถือหลักว่า ละชั่วทำดีแล้วก็ทำจิตให้บริสุทธิ์
อืม
ถ้าเราอยู่ในสามอย่างเนี้ยอันไหนความชั่วเราก็ไม่ทำอันไหนความดีเราก็ทำ แล้วก็พยายามรักษาใจให้ผ่องใสให้บริสุทธิ์ถ้าเราทำแบบนี้ได้ก็เดินทางเข้าสู่กระแสพระนิพพานเหมือนกัน
อืม
ให้เรามุ่งมั่นนะครับ
ครับผมสาธุครับสาธุครับหลวงพี่ครับ
สาธุ ครับ
วันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในครั้งแรกของหลายๆท่านเหมือนกันครับของพี่น้องชาวบ้านแถวนี้ที่ได้มาทำการ ปิดทองครับปิดทององค์พระโมคคัลลาพระสารีบุตร ก็ ไม่มีความบังเอิญนะหลวงพี่นะมันต้องไม่บังเอิญทุกอย่างไม่มีความบังเอิญ
อ๋อใช่ เพราะว่าเรามีกรรมร่วมกันเคยทำบุญร่วมกันเราก็จะได้มาเจอกันแล้วก็ร่วมสร้างบารมีกัน เป็นกัลยาณมิตร เราเกิดมาถ้ามีโอกาสเกิดในภพชาติเดียวกันเราก็จะได้มาช่วยเหลือกัน ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นเพราะว่าเราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ เราไม่สามารถเดินทางคนเดียวได้
อืม
เราต้องมีการเป็นหมู่คณะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ประกอบคุณงามความดีการชักชวนคนมาทำบุญบอกบุญ
ผมได้บุญไหม
นะได้บุญ
ผมแค่ผมไปเชิญมาเป็นคนกลางเนี่ยผมได้บุญได้ไหม
อ๋อ เป็นสะพานบุญเนี่ยได้บุญเยอะเพราะว่าอะไรเพราะงานจะสำเร็จได้ก็ต้องมีการมีสะพานบุญที่จะไปเชิญชวนญาติโยมมา
อืม
อันเนี้ย การที่เราไปเชิญมาคนทำบุญเราโมทนาบุญ เราไม่ต้องออกอะไรเลยเราแค่บอกบุญแล้วก็โมทนาบุญเราก็ได้บุญเยอะ บางคนบอกว่าต้องทำบริจาคเงินเยอะๆซึ่งอาตมาคิดว่าไม่มีความจำเป็นขอให้เราเนี่ย จิตใจเราอิ่มในบุญปิติในบุญเราแค่โมทนาบุญเราก็ได้บุญเยอะ
อืม
สมมุติว่าโยมการโมทนาบุญเนี่ยสมมุติว่าเราได้แค่ 10%
อ่า
สมมุตินะ โยมไม่โมทนาบุญเนี่ย10 บุญนะโยมก็เหมือนกับบริจาคทรัพย์แล้ว แค่โม
ถ้ากัน บวกเป็นร้อยละเป็นร้อยละ
ทนาใช่ก็เป็น 100% แล้วเราก็แค่โมทนาบุญ เราไม่จำเป็นว่าต้องทำบุญเยอะมากมายขอให้เราจิตเราอิ่มในบุญแล้วก็โมทนาบุญ ซึ่งอันเนี้ยเราก็ถือว่าได้บุญเต็ม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขาก็ใช้วิธีเนี้ยในการที่จะโมทนาบุญ เพราะบางครั้งอันนี้อาตมาก็เป็นเรื่องเล่า อาตมาก็ได้หลักนี้ว่าโมทนาบุญได้บุญเยอะอาตมาก็เลยไปกราบไหว้ครูบาอาจารย์ที่คิดว่าท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ก็ไปกราบว่าบุญใดที่หลวงปู่เนี่ยได้ปฏิบัติมาดีแล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม
ลูกขออนุโมทนาบุญในบุญนี้ของหลวงปู่ด้วยนะครับ หลวงปู่บางรูปเนี่ยท่านก็แกล้งเราก็บอกว่าอยากได้บุญก็ไปทำเอาเอง คือมาโมทนาบุญทางลัดแบบนี้ได้ยังไงคือท่านก็หยอกเราเพราะท่านก็ปฏิบัติมาตั้งเท่าไหร่กว่าท่านจะสำเร็จ แต่เราก็อาศัยเทคนิคว่าเราก็ไปโมทนาบุญถ้าญาติโยมจะเอาไปใช้ก็ได้
อืม
แต่ถ้าครูบาอาจารย์เขาแกล้งเราพูดเราก็อย่าได้เสียกำลังใจ เพราะท่านก็เมตตาเอ็นดูละเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่าน สำเร็จแล้วท่านมีเมตตาเป็นประมาณอยู่แล้วล่ะเราก็อยากท่านก็อยากช่วยเหลือลูกศิษย์ในการให้ได้บุญได้บารมีให้ได้ไปถึงฝั่งพระนิพพานเหมือนกัน ซึ่งอันนี้เราก็คิดว่า
อืม
เราก็อย่าไปประมาทครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยเรากราบไหว้ได้สนิทใจ ท่านก็ปฏิบัติมาก่อนแล้ว
อืม
เนาะอันนี้ก็ขอให้โยมก็อันนี้ก็เป็นเทคนิค เล็กๆน้อยๆก็เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังว่าเอ๊ะทำไงจะได้บุญเยอะ
อืม เยอะด้วยเร็วด้วย <laughs> เร็วด้วย
ได้เร็วด้วยเราไม่ต้องทำอะไรเลย
แค่ มีเวลาและโอกาสบารมีที่จะได้เจอหลวงปู่หรือครูบาอาจารย์เท่านั้นเองบางทีไปแล้วไม่เจอก็อดใช่ไหมต้องไปต้องเจอด้วย
ครับ ก็อด ใช่ก็ไปก็เจอแต่ส่วนใหญ่ถ้าโยมอธิษฐานบารมีไปก่อนนะว่า ตั้งใจมาเนี่ยส่วนใหญ่ครูบาอาจารย์เนี่ยก็จะอยู่
อืม
คือและเทวดาก็จะช่วยคือช่วยให้ท่านก็เดี๋ยวก็นั่นแหละเดี๋ยวท่านก็อยู่รอรับเรา แต่นี้มันก็ค่อยๆฝึกไป คือการลงทุนเขาเรียกอะไรการสร้างบุญโดยไม่ต้องลงทุนเป็นเงินเนี่ยมันก็มีหลายอย่างเช่นการรักษาศีล
อืม
การภาวนาอันนี้ไม่ต้องใช้เงินเลยการโมทนาบุญ
ให้ทาน ให้ทานได้ไหม
การให้ทานเนี่ยคือการให้ทานเราก็ยังต้องใช้ปัจจัยในการ
กับบุญคนละอย่าง อ๋อ
ซื้อแต่ถ้าเป็นธรรมทานน่ะก็เป็นการให้บุญได้บุญ
อื ม
โดยที่ไม่ต้องใช้เงินอันนี้อาตมากำลังบอกว่าคนที่จนคนจน ที่บอกว่าไม่มีเงินทำบุญเราสามารถสร้างบุญได้หลายๆอย่าง อันนี้ก็เป็นบุญหมดแล้วบุญจากการภาวนานี่อาตมาก็ว่าเป็นเลิศ เพราะการภาวนาเท่านั้นที่จะไปสู่พระนิพพาน
อืม
แต่การสร้างทานบารมีก็เป็นเสบียงบุญในการสะสมเพราะเราเดินทางเราก็ต้องมีเสบียงบุญในการเดินทาง เพราะทุกคนก็ต้องการชีวิตในระหว่างที่เราเดินทางเราก็ต้องการเสบียง ในการเดินทางไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน
อืม
มีเครื่องนุ่งห่มมีบ้านมีรถมีอะไรเนี่ยอันนี้คือเสบียงที่เราจะต้อง มีในการเดินทาง เพราะฉะนั้นการสร้างทานบารมีทุกอย่างบุญทุกอย่างถ้าเรามีโอกาสเราทำได้หมดเลย ส่วนการภาวนาเนี่ยเราก็เป็นการทำให้เกิดปัญญาเพื่อไปถึงพระนิพพานเราก็ต้องใช้ปัญญา ในการพิจารณาดูในเรื่องของ อริยสัจสี่ในเรื่องของกฎไตรลักษณ์ต่างๆซึ่งครูบาอาจารย์เขาก็สอนไว้หมดแล้วล่ะเพียงแต่เรายังไม่ได้ศึกษาจริงจัง
อืม โอเค
อันเนี้ยนะครับ
วันนี้รบกวน เขาเรียกสนทนาธรรมกับหลวงพี่ เดี๋ยวต้องมีต่ออีกเพราะว่า ผมเชื่อว่าผมอยู่วัดนี้อีกนาน
แต่อาตมาความรู้น้อย ต้องถามครูบาอาจารย์ที่เขาพรรษาเยอะ อาตมาก็อาศัยอ่านหนังสือแล้วก็ฟังครูบาอาจารย์มา ก็มีโอกาสได้มาบวชก็รู้สึกดีก็ยังต้องปฏิบัติอีกเยอะ ซึ่งที่อาตมาไม่ค่อยอยากจะ อธิบายหรือพูดในการเนี่ยเยอะกลัวผิด
รู้ผิด
เพราะถ้าผิดไปก็จะเป็นโทษกับเราในการที่แบบว่าให้ธรรมะผิด
งั้นผมยังไม่ถามต่อแล้ว
<laughs> นะครับ
งั้นก็สาธุกับหลวงพี่เลยครับ
สาธุขอบคุณโยมครับครับ
ขอบคุณครับ นะครับนะครับก็การปิดทองก็ไปเรื่อยๆครับ จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับจะปิดจากล่างขึ้นบน